สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ RESdevCH Channel กันอีกแล้วนะฮะวันนี้เรานะจะมาแกะกล่องสินค้าอีกแล้วนะฮะโดยสินค้าในกล่องนี้ก็ตามที่หน้าคลิปเลยนะครับมันคือโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาแกะกล่องนั้นแล้วจะได้เห็นกันว่านะครับสินค้าที่ถูกส่งมานะครับมีการแพ็คของเป็นไงแล้วก็สินค้าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับมือถือตัวนี้นั่นเองนะฮะแนะนำนะครับสำหรับใครที่ซื้อของออนไลน์นะครับแนะนำให้ ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ด้วยนะครับสำหรับการแกะกล่องนั่นเองนะครับเพื่อที่ถ้าเกิดสินค้ามีปัญหานะครับจะได้เอาไปแจ้งกับทางร้านได้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนี่นะครับมาดูกันว่าตัวนี้คืออะไร กล่องสี่เหลี่ยมๆแบบนี้เป็นอะไรไปไม่ได้มันคือสมาร์ทโฟนนั่นเองนะฮะโดยตัวนี้มีชื่อว่า Redmi สิบสอง ห้าจี นั่นเองนะฮะโอเคเรามากรีดกล่องกันเลยดีกว่านะครับ จริงๆแล้วนะครับตัว Redmi สิบสองเนี่ยมีปล่อยออกมาก่อนหน้านี้แล้วหนึ่งตัวนะครับโดยตัวนั้นนะครับจะเป็น Redmi สิบสอง สี่จี นั่นเองนะฮะก็ราคาก็เบาๆนะครับโดยตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับ มันคือ Redmi สิบสอง นะครับเป็นตัวเล็กนะฮะเป็น Redmi สิบสอง ห้าจี นั่นเองนะฮะจริงๆแล้วนะครับถ้าเทียบซีรีส์กันนะครับสำหรับ Xiaomi นะครับ Redmi สิบสองจะเป็นตัวเล็กนะครับผมแต่ถ้าจะไม่ผิด Redmi ถ้าเกิดเป็น สิบสอง แล้วมีตัว C ตามหลังอันนั้นเล็กกว่าอีกนะครับเล็กกว่าตัว สิบสอง ธรรมดานั่นเองฮะมีตัว C คือตัวเล็กกว่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นรุ่นใหญ่กว่านี้ก็จะเป็น Redmi Note อันนั้นก็จะเป็นรุ่นใหญ่หน่อยแล้วก็สเปคจะดีกว่านั่นเองนะฮะอันนี้เท่าที่ไล่เท่าที่ผมรีวิวมาแล้วกันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับผม โอเคตัวกล่องก็เป็นใสๆเดี๋ยวเรามากรีด พลาสติกออกก่อนนะฮะ นี่นะฮะของใหม่ๆเลยนะครับ สำหรับ Redmi สิบสอง นั่นเองนะฮะตัวนี้เป็น ห้าจี นะอย่างที่ผมบอกไปนะครับตัวนี้เป็น ห้าจี นะครับ ลอกออกมา นี่นะครับใหม่กริปใหม่กริปนะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ย โอเคครับ และนี่ก็คือ Redmi สิบสอง ห้าจี นะครับด้านหน้าก็จะเตตานะครับ Xiaomi สีส้มนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็มีชื่อ Redmi สิบสอง ห้าจี นะครับด้านล่างก็เขียนว่า ห้าจี Connectivity นะครับ will vary based on local operator capability นั่นเองนะฮะตัวนี้ก็รองรับสัญญาณ ห้าจี นี่เองนะฮะก็สามารถใช้ได้ จริงๆแล้วผมคิดว่าเข้าไทยน่าจะใช้ได้ทุกเครื่องแล้วนั่นเองนะครับ ด้านข้างของกล่องนะครับเขาก็จะระบุตัวนี้จะระบุตัวสเปคไว้ข้างกล่องเลยนะ ซึ่งจะแตกต่างจากตระกูล Redmi Note อย่างที่ผมเคยรีวิวหรือแกะกล่องไปนะครับ อันนั้นนะสเปคจะไม่ได้อยู่ข้างกล่องแบบนี้นะครับ แต่นั้นจะอยู่ตรงหน้าจอนั่นเองนะฮะ ตัวนี้นะครับข้างกล่องเขาจะระบุว่าตัวนี้นะครับเป็น Snapdragon สี่ Gen สอง นะครับ แล้วก็ตัวนี้เขียนว่า Premium Glass Back นะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับน่าจะเป็นขนาดนะ หกจุดเจ็ดเก้า นิ้วเป็นขนาดหน้าจอแล้วก็รองรับ refresh rate อัตรา refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับผม แล้วก็เป็นหน้าจอแบบ Full เอช ดี Plus Display นั่นเองนะฮะ แล้วก็กล้องนะครับ กล้องหลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเป็น เอ ไอ Dual Camera นั่นเองนะครับ ด้านนี้ก็จะเขียนว่า Redmi สิบสอง ห้าจี นะครับ แล้วก็ with your favorite Google App นะครับเขาก็บอกว่าตัวนี้นะครับมี Google Application มาให้ด้วยนะ ก็คือเป็น Android นั่นเองนะฮะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเขียนไว้ว่าตัวนี้เป็นสเปคของ Redmi สิบสอง ห้าจี นะครับ สี Midnight Black หรือเป็นสีดำนั่นเองนะครับ แรมขนาด สี่ กิกะไบต์นะครับผม แล้วก็ตัว Storage หรือ ROM นะครับ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นั่นเองนะฮะ เขาก็จะบอกว่าด้านในมีอะไรมาให้บ้างไม่ว่าจะเป็นเข็มจิ้มซิมนะครับ ยู เอส บี Type C นะครับ อะแดปเตอร์ อะไรพวกนี้มีคู่มือด้วยนะฮะ ก็ระบุแค่คร่าวๆนะครับ ด้านบนก็ไม่มีอะไรนะคะเปิดกล่องออกมา นี่ เปิดกล่องออกมานะครับ เราก็จะเห็นสเปคนะครับ เป็นสเปคอีกรอบหนึ่งนะครับ คล้ายๆข้างกล่องเลยนะฮะ นี่แต่ตอนนี้ก็จะมีอะไรที่เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ เรามาดูสเปคกันก่อนเลยนะครับสำหรับสติกเกอร์ที่ติดอยู่ที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็น Redmi สิบสอง ห้าจี นะครับ เป็น Snapdragon สี่ Gen สอง with ห้าจี นะครับก็เขียนไว้เลยนะ ก็คือตัวนี้รองรับ ห้าจี นะครับ แล้วก็ Premium Glass Back Design นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นน่าจะเป็นกระจกก็แหละนะครับผม แล้วก็จอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ หกจุดเจ็ดเก้า นิ้วเป็น Full เอช ดี Plus นะครับผม แล้วก็ตัวกล้องนะครับ เป็นกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล เป็น เอ ไอ Dual Camera นะครับ แบตเตอรี่นะครับขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับสมัยนี้นะ แล้วก็ตัวสแกนลายนิ้วมือนะครับ Side Fingerprint น่าจะอยู่ข้างๆเครื่องนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูในกล่องกันบ้างนะครับ ว่าจะแถมอะไรมาให้บ้างนะครับสำหรับตัวกล่องของ Redmi สิบสอง ห้าจี นะครับ อันดับแรกนะครับก็จะมีเข็มจิ้มซิมนะครับ อยู่ตรงนี้นะหนึ่งอันนะครับผม แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ warranty นะครับสองเล่มอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเคสยางนะครับ เคสยางนะครับ เคสซิลิโคนนั่นแหละนะครับ เคสใสนะ ก็จะแถมตัวนี้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ นี่ โดยตัวเคสก็จะเป็นเคสแบบนี้นะครับ นี่ลักษณะเคสก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเคสไม่ได้ใสมากนะครับ ก็ขุ่นๆนะฮะ ออกขุ่นๆหน่อยนะครับ นี่นะครับเคสลักษณะเคสจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นคู่มือนะฮะ และด้านในกล่องก็จะมีตัวอะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับอะแดปเตอร์นะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าตัวนี้กี่วัตต์ โอเคอะแดปเตอร์ตัวนี้ที่แถมมานะครับ รองรับการชาร์จสูงสุด ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์กันเลยทีเดียวนะ อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าตัวเครื่องเนี่ยรองรับได้สูงถึง ยี่สิบสองจุดห้า เลยหรือเปล่านะครับ แต่ตัวอะแดปเตอร์เนี่ยชาร์จถึงนั่นเองนะฮะ แล้วก็ตัวสายสายชาร์จนะครับ สายชาร์จก็จะเป็น Type C นะครับ เห็นไหมครับ เป็น Type C นะ อ่าหนึ่งเส้นก็แถมมาทั้งคู่นะครับ นี่แบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับสำหรับ Redmi สิบสอง ห้าจี ตัวนี้นั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลอกสติกเกอร์กันนะครับ สีนี้ Midnight Black นี่ก็คือสีพื้นฐานเลยนะครับ เป็นสีสวยอยู่แล้วนะครับ แกะออกมาจะเห็นเครื่องดำขลับแบบนี้เลยนะ ดำขลับกันเลยทีเดียวสี Midnight Black นะครับ ดำแบบ เป็นกระจกนะครับ อ๋อ ตัว glass ข้างหลัง Premium Glass Back Design นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นกระจกนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมขอลอกอันนี้ก่อน ด้านหลังนะครับเป็นเงากระจกแบบนี้เลยเห็นไหม นี่เดี๋ยวสะท้อนแสงไฟให้ดูนะครับ นี่นะครับเป็นกระจกนะครับ สวยงามมากๆนะครับผม เป็นรอยนิ้วมือไหม เออ ไม่ค่อยเป็นรอยนิ้วมือด้วยนะ นี่ อ่า เป็นกระจกแบบนี้นะครับ แล้วก็มีกล้องนะครับ เป็นกล้องคู่นะครับ เป็น Dual Camera นี่เองนะครับ มีกล้องอยู่สองตัวก็คือตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ และด้านล่างอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นแฟลชนั่นเองนะครับ นี่แต่กล้องก็จะนูนๆหน่อยนะ เห็นไหมว่าโมดูลกล้องมันจะนูนออกมานะครับ นี่ เป็นแบบนี้นะครับ มันจะนูนออกมานะครับ โมดูลกล้องมันจะนูนนะครับ ก็แนะนำให้ใส่เคสนะ แนะนำให้ใส่เคส ซึ่งตัวเคสยางตัวเนี้ย เคสที่แถมมานะครับ ก็สามารถคุมกล้องได้นะครับ ผมคิดว่าคุมกล้องได้เพราะว่ามันมีนูนๆเหมือนกันเห็นไหม โอเคก็แนะนำนะครับ มาดูรอบๆตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเป็นค่อนข้างจะพรีเมียมเลยนะ เป็นแบบ ทรง ตรงมุมจะโค้งนะครับผมแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยจะค่อนข้างจะเป็นเหลี่ยมนะครับ เป็นเหลี่ยมนะ ไม่ได้โค้งมนนะเนี่ยข้างหลังเห็นไหม จะเป็นเหลี่ยมแต่ไม่บาดมือนะครับ เป็นเหลี่ยมนะ ด้านหลังก็เขียนว่า Redmi ห้าจี นะครับ เป็น Redmi สิบสอง ห้าจี นะครับ ด้านหลังก็มีโมดูลกล้องอย่างที่ผมบอกไปนะครับ กล้อง Dual Camera นะครับ ก็มีสองตัวนูนๆแบบนี้นะครับ ตรงฝั่งซ้ายนะครับก็จะมีตัว ถาดใส่ซิมนะครับ อยู่ตรงนี้นะ ด้านบนนะครับก็จะมีรูหูฟัง สามจุดห้า นะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็น ไอ อาร์ นั่นเองนะฮะ หรือว่าตัวอินฟราเรดนะครับที่ใช้แทนรีโมทนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นกล้องนะครับ กล้องหน้าหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ ด้านข้างฝั่งขวานะก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผม แล้วก็ตัวสแกนลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็ปุ่ม power นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็น อันนี้เป็นรู Type C ใช้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับผม แล้วก็ตัว ลำโพงแล้วก็ไมโครโฟนนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ รอบๆถือว่าสวยมากๆเลยนะดูดิ โคตรสวยนะครับ ยิ่งสีดำมันดำแบบดำเงาขลับเลยอะ นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการเปิดเครื่องกันดีกว่านะครับ กดปุ่ม power ค้างนะครับ กดไปเลย โอเค ผมกำลังเล็งอยู่ว่า ตัวนี้นะครับเขาติดฟิล์มมาให้ด้วยนะครับ ติดฟิล์ม กันลายมาให้ด้วยนะฮะ อ่าเป็นฟิล์มธรรมดานะครับ ไม่ใช่ฟิล์มกระจกนะ เขาติดมาให้แล้วนะครับ ก็ สมัยนี้นะครับสำหรับใครที่ซื้อมือถือนะครับ ซื้อมือถือไปแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่มีฟิล์มนะครับ มันมีฟิล์มไปให้แล้วนะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะ ตอนนี้นะครับเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เราจะเห็นว่าตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับ MIUI เวอร์ชันสิบสี่ นั่นเองนะฮะ กดถัดไปนะครับ ส่วนตัวภาษานะครับ มีภาษาอะไรบ้าง มีภาษาไทยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันมีภาษาไทยไหมนะครับ แต่ผมจะไม่ได้ใช้ภาษาไทยนะครับ แต่จะเลื่อนให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ มีภาษาไทยด้วยนะครับ ก็สามารถใช้ภาษาไทยได้นะครับ แต่ก็แล้วแต่คนนะ เออเดี๋ยวผมถนัดภาษาอังกฤษนะครับ ผมก็ใช้ภาษาอังกฤษละกันนะครับ ก็ choose your region นะครับ ประเทศของคุณนั่นเองนะก็ไทยแลนด์นะครับ อันนี้ก็กดยอมรับนะครับผม condition ไปนะครับ ตัว Wi-Fi เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ แต่ถ้าดูตอนนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ห้าจี ได้นะฮะ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับผมกด skip ไปก่อนนะครับ หรือใครจะเปิดไปเลยก็ได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะเปิดอะไรนะครับ ก็สามารถใส่ fingerprint ได้นะครับ หรือตัวนี้เขาก็จะมีบอกนะครับว่าเป็น screen lock ปกติ fingerprint หรือ face นะครับ ผมก็แนะนำ fingerprint ไปด้วยนะฮะ ใส่ PIN โอเคทำการแตะนิ้วเข้าไปนะครับ เพื่อเพิ่มรอยนิ้วมือของเรานั่นเองนะฮะนี่ ก็ขยับไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะ เรียบร้อยนะครับ โอเค อันนี้ก็ Basic Setting นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะส่งอะไรไม่ส่งอะไรข้อมูลอะไรไม่ ไม่ส่งข้อมูลอะไรนะครับ ก็เปิดไปนะครับ เปิดไปปิดไปนะครับ อันนี้เปิดไหม lock screen ไม่เอา เราจะเอาแบบมี App Drawer ไหมมี App Drawer ก็คือเปิดขึ้นมาข้างล่างนะครับ หรือว่าเอาแบบคลาสสิกนะครับ ผมใช้คลาสสิกละกันนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ preparing system นะครับ ก็คือใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ใกล้จะเข้าตัวระบบได้แล้วนะครับสำหรับ MIUI เวอร์ชันสิบสี่ นะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าจะมาพร้อม Android เวอร์ชันที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะ สิบสามมั้ง อ่าน่าจะ สิบสาม แหละ ผมคิดว่านะครับ โอเค เขาบอก just a sec นะครับ ก็รอสักครู่นะครับผม แต่สีเครื่องสวยจริงๆนะครับ แล้วก็รูปทรงมันดูหรูนะครับ มันดูหรูเลยนะฮะ ราคาก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมก็ลองไปกดดูกันก่อนได้นะครับ แต่นี้ผมแกะกล่องก่อนนะเออ แล้วเดี๋ยวไปดูรีวิวแล้วจะซื้อหรือไม่ซื้อก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ เอาตามงบประมาณละกันนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้มันจะขึ้นว่า Set up complete นะครับผมให้เรากดตรงนี้ นี่เขาบอกว่า พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะจ๊ะนะครับ โอเค มาแล้วมาแล้วนะครับ โอเคครับผม และนี่ก็เราสามารถเปิดเครื่องได้แล้วนะครับสำหรับ Redmi สิบสอง ห้าจี นั่นเองนะครับ ไป Setting ไปดูกันหน่อยนะครับ ว่าตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ Android เวอร์ชันเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้มาพร้อม MIUI เวอร์ชัน สิบสี่จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผม Storage ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน สิบสาม นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะ เออ เดี๋ยวเรามาดูว่า ตัวแรมขนาดตอนนี้มีแรมขนาด สี่ กิกะไบต์นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มีแรมขนาด สี่ กิกะไบต์ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันสามารถที่จะ extend ตัวแรมออกไปได้อีกหรือไม่นะครับ ตัวแรมนะครับ ตอนนี้นะครับมีอยู่ติดตัวเครื่องอยู่ที่ สี่ กิกะไบต์นะครับ เราสามารถเพิ่มได้อีก สี่ กิกะไบต์นะครับ เพิ่มเป็น แปด กิกะไบต์นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ เราสามารถเพิ่มได้ มันก็จะเอาตัว storage ไปใช้นั่นเองนะฮะ โอเคครับ และนี่ก็เป็นการแกะกล่องนะครับ ตัว Redmi สิบสอง ห้าจี ตัวนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวรีวิวการใช้งานเป็นไง เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ